YouTube นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะ โอเค
ไม่ใช่แล้วจะได้กินเปล่า
อุ๊ย กัญญารัตน์มาถือหน่อยค่ะ กัญญารัตน์ไม่ควรพูดจาอย่างนี้นะคะ
โอ้ยเตาจะพังไหมน่ะ
ไม่พังค่ะ ยกเว้นพายุมานะคะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่นั่นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราเกี่ยวข้าวกันเสร็จนะคะ เมื่อวานนะ แล้วก็วันนี้ค่ะ วันนี้เรามาทำไก่อบฟางกันนะคะ ค่ะ
เราอยากจะบอกว่ามันร้อนมากเลย
<laughs> ร้อนมาก <laughs> ค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ ที่เข้ามาใหม่ค่ะ
อี
อุ้ยปอนโหมน่ากลัวจังลูก แล้วก็เดินออกไปนะคะ เพื่อจะเก็บฟางค่ะ
เมื่อกี้ให้ป้าเก๋เอามาเยอะๆก็ถูกแล้วไง
ใช่ ทีแรกป้าบอกว่าให้เอามาเย
<laughs>
เจ๊เก๋
อะๆหนูก็บอกว่า
นี่กดถ่ายยังเนี่ย
กดถ่ายแล้ว
เนี่ยถ่ายวิดีโอไว้เหรอ
ถ่ายวิดีโอไว้ สวัสดีลูกค้านะคะ ฝั่ง Shopee ค่ะ คนดูเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ปอนทำงานไวไวหน่อยนะจ๊ะลูก ผอมแน่ครับผอมแน่ครับ
อ้าว อันนี้มันดับอ่ะ
ไฟไหม้กองอีกแล้ว
อันไหนดับลูก
โรยไปเดี๋ยวมันก็ติดขึ้นมาใหม่
อ๋อ
เดี๋ยวเราจุดใหม่ มือจุดเรามีไฟชุกไฟแช็กเราอยู่ที่นี่กันเยอะเลยค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฝั่ง Lazada และ Shopee นะคะ ตอนนี้เรากำลังทำไก่อบฟางค่ะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่หนึ่งค่ะใส่
และตัวสุดท้าย
ตัวที่หนึ่งค่ะ แล้วเรายังเหลืออีกกันทั้งหมด2ตัวนะคะ ดูกันไปยาวๆไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บฟางในนาให้
ดูหน้าก่อนนะคะ เก็บฟางด้วยค่ะหนู เพราะว่าเฮ้ยหนูเอาผมขึ้นไปแบบว่าทีเดียวเลยไม่ได้เหรอลูก
เดี๋ยวมันจะไหม้เด้
หมายถึงว่าไก่ในนี้จะไหม้ใช่ไหม
ใกล้เราไหม
ค่อยๆใส่
แล้วไก่อบฟางนี่กินกับอะไรได้บ้างเนี่ย น้ำจิ้มอะไรคะ
กินกับอะไรก็อร่อย
กินกับอะไรก็อร่อยอย่าอย่างนี้สิ
กินกับน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มมะขาม
ต้องกินกับข้าวหอมผกาสิคะ พูดกันอย่างนี้ได้ยังไง ไม่รับมุกเลย
<laughs> จิ้มกะปิ
เอาค่ะ
เฮ้ยกล้องจะพังไหมเนี่ยเจ๊เก๋
เอาเข้าไปค่ะคุณปอนคะเอาเข้าไปค่ะ นี่ต้นของใครคะ ของเราใช่ไหม
ไม่เป็นไร ยายไม่อยู่แล้ว
อ๋อ 100 ปีแล้วเนาะ
พี่เก๋กล้องมันจะร้อนไปไหมเนี่ย
อย่า ไฟไหม้มาแล้ว
ไม่ร้อนหรอกกล้องนั้นน่ะ
ขนาดเรายังร้อนเลย
ก็เธออยู่ตรงไหนก็ร้อนหมดแหละ เพราะว่ามันอยู่กลางแดด
ดูยืนทำหน้า
อยู่นี่ สวัสดีค่ะ มีปน
ส่งของใคร
มาส่งนะคะ
ฮะ
ปนมาส่งจดหมาย ไปแล้วค่ะ หญิงอย่าเพิ่งกลับนะ อย่าเพิ่งกลับ หญิงบอกกูจะส่งจน
ให้หญิงเอาไก่ไปขายให้ด้วยค่าหิ้ว10 บาท
หญิงค่ะหิ้ว <laughs> ไป หิ้วไก่ไปขายด้วย หญิงน้องหญิงคือไปรษณีย์นะคะ <laughs> รับหิ้วของทุกอย่างจากอำเภอผักไห่มานะคะ ถ้าใครอยากจะกินอะไรก็รับหิ้วมาจากทุกอย่างนะคะ ที่เห็นเป็นคุณ นงรักนะคะ <laughs> แม่ครัวของเราค่ะ น้องสาวนะคะ แล้วก็อันนี้คือหลานค่ะ ชื่อปังปอนนะคะ ส่วนอีกสองคนนี้คือหนูกีนกับแม่กันนะคะ ของแม่กันนี่คือถ่ายเกี่ยวข้าวหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
เราต้องใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่คะ สูตรหมักไก่นี่คือ เดี๋ยวส่งไปในฟีดให้นะคะ ส่งไปในฟีดให้แล้วก็ส่งไปทางช่องแชทให้นะคะ ทุกคนค่ะ สูตรหมักไก่ของเรา วันนี้จะ ทำทั้งหมด3ตัวนะคะ อุ้ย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 ลื่นตกน้ำนี่ค่ะ ไปไหนอะ
อ่ะกิ่งไม้
การเปิดหม้อให้ดูหน่อยค่ะ เปิดหม้อให้ลูกค้าดูหน่อย หนูเอารองเท้าหนูออกไปไกลๆด้วย อันนี้คือหม้อนะคะ นี่ค่ะ นี่คือไก่ตัวที่2และตัวที่3นะคะ ค่ะ ไก่ตัวที่2และตัวที่3นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คืออบได้ทีละปี๊บค่ะ
พอแล้วเลิกใส่ฟางก่อน
อบได้ทีละปี๊บ เพราะว่าเรา เอามาแค่นิดเดียวนะคะ
เลิกใส่ฟางก่อน
สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝั่ง Shopee แล้วฝั่ง Lazada นะคะ ไลฟ์นี้คือเราเป็นร้านเดียวกันนะคะ ทั้งฝั่ง Shopee และ Lazada นะคะ คือเรามา ทำวิถีชาวบ้านนะคะ คือไก่อบฟางค่ะ คือตอนนี้เราเกี่ยวข้าวกข43จบแล้วนะคะ เกี่ยวข้าวกข
กูไม่ใช่พี่จ้า
43 จบแล้ว แล้วก็ ฟางรถยังไม่มาอัดค่ะ
ก็ลวงแล้วก่อนนะ
รถยังไม่มาอัดนะคะ แล้วก็
แม่จะเกียมแล้วนะเนี่ย ไก่ใกล้จะได้ที่หรือยัง เวรกรรมยิ่งกินข้าวซะละมึง
ยำ ยำ ยำ
แม่แนน
ไม่ได้แล้วก็
ไม่มีผ้าว่ะ
ตอนนี้ก็เลยมาไลฟ์ให้ดูนะคะ
ค่ะ อ๋อจับปีเดี๋ยวแม่ให้พ่อมาให้
น้องๆดูนะคะ วิถีชาวบ้านค่ะวิถีชาวบ้านนะคะ
อืม เดี๋ยวต้มนะ
วิถีชาวบ้านที่เราจะทำไก่อบฟางกันค่ะ สูตรไก่อบฟางก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ตอนนี้ไก่กิโลประมาณ75 บาทเนาะต่อ
เปิดดูรอบแรกก่อน
อะไรลูก หนูจะเปิดดูแล้วเหรอคะ
เรียกทำไม มีพัสดุ
นี่ค่ะใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆค่ะปอนป้าเดินขึ้นไม่ไหวค่ะ โอเคโหโดดปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดเลย โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
อุ๊ย
ไก่ล่วงไปแล้ว
ชามเราพังด้วยอ่ะลูก มีคนดูหัวเราะไหมคะ มีคนดูหัวเราะนะคะ
ไม่เป็นไรเอาไปล้างได้
เราเอาไปล้างได้นะคะจริงๆเราต้องใช้ใบกล้วย จริงๆเราต้องใช้ใบกล้วยปะลูก
น้ำแตก
ไก่เราล่วงไปแล้วนะคะ1อัตราค่ะตัวที่1ค่ะแต่ว่าเราทำกินกันเองนะคะ เราจะเอาไปล้างน้ำ <laughs> เราจะเอาไปล้างน้ำค่ะแล้วก็แต่ว่าไม่ใช่น้ำตรงนี้แน่นอนค่ะ แล้วก็
ไก่ตายอ่ะ
ไก่ตายแล้วนะคะ1อัตราค่ะเฮ้ยปังปอน <laughs> มีคนหัวเราะนะคะคุณสมโพธคุณทำอะไรกับ
แม่กู
<laughs> วิถีบ้านๆฉันคะเมื่อกี้คุณเพิ่งชื่นชม <laughs> คุณสมโพธหัวเราะค่ะ
เอาถ่านมาอันหนึ่ง
เอาถาดมาลูก
ไก่ตายอ่ะ
ไก่ตายแล้วค่ะ1ตัว
สุกเปล่าก็ไม่รู้
ยังไม่สุกต้องไปล้าง
แล้วเราอบ
ไก่เราเป็นไรอ่ะ
ไก่ตาย
หอม หอมยังกับจีราภาเลย
จริงเหรอ จิรพาไก่ย่างอะเหรอ
อืม
เราคงเปลี่ยนวิธีเถอะ
เราจะเปลี่ยนวิธีเหรอเราก็วิธีนี้มันต้องนานแล้วนะ ไม่ได้หรือเราจะต้องเอาไม้มากลางอะ
เอาไม้มาปักดีกว่าแล้วก็เอาไก่เสียบ
ป้ายังจบไลฟ์ไม่ได้นะลูกมันเพิ่งผ่านมา
ไม่ต้องใช้เตาหรอก
14 นาทีเองนะ
รอก่อนเดี๋ยวไปหาไม้ก่อน
ป้ายังจบไลฟ์ไม่ได้ ต้องไปทำอะไรนะ
หาไม้
ไปหาไม้ก่อนเดี๋ยวมา
หาไม้
เอาไม้มาปักกระดินน่ะแล้วก็เอา
ปอนอย่าไปเอาฝาบ้านนะ
การทำไมไก่เราสวยขนาดนี้
แล้วป้าต้องอุ่นไฟไว้ป้าปอน
แล้ว
การมาอุ่นไฟด้วยค่ะป้าถือกล้องอยู่
อุ่น อุ่นไฟอะไร
เนี่ยวอร์มไฟ
ไม่ต้องหรอกมั้งมันเป็นถ่านนะเดี๋ยวมันก็ต้องติด
เอาไม้ปักกับพื้นเลยแบบที่เคยทำ
อ่ะ ระหว่างนี้หนูถือกล้องเดี๋ยวป้าเดี๋ยวพี่เก๋เอาไว้นี่ค่ะเอาฟางขึ้นมาเยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะลงไปเก็บฟางนะคะ
อือหือ
มีแต่คนหัวเราะ โอเค
หญิงหญิงรับผิวเปล่า
วิถีชาวบ้านฉัน วิถีชาวบ้านใครรับหิ้วคะ
หญิง
หญิง เสร็จไปแล้วค่ะหญิง
มันจะกลายเป็นไก่อะล่ะ
อุ้ยตายแล้วน้องกีน
กินกินคิดว่าไก่อะไรอะ
มันกลายเป็นไก่อะไรคะ
ฮะ
มันกลายเป็นไก่
อ่ะมาอยู่กับหนูนะลูก
ไก่ตุ้ม
มีแต่คน
กินจะดูอะไรกินจะดูไก่แล้วไง
ถ้ามีใครพูดหนูพูดกับลูกค้าเลยนะ อ่ะขอกินน้ำมั่งค่ะขอกินน้ำมั่งจะไม่ไหวแล้ว
หนูรู้แล้วทำไมมันลงไป
เอาอะไร
ตะแกรงมันยุบ
ตะแกรงยุบ
ที่เกิดเหตุนะ
นะ เราไม่ได้จัดฉากนะจ๊ะ <laughs> อ่ะระหว่างรอหลานนะคะ ระหว่างรอหลาน รอหลานเพื่อ
ไก่อบฟางมีส่งนนทบุรีไหมครับ
ไก่อบฟาง เดี๋ยวเราไปเก็บฟางก่อนนงลงถ่ายที่ไหน
แม่จะไปช่วยนะ
ใครโทรเข้ามา อ้าวเหรอ เราต้องรับไหมลูก เดี๋ยวเผื่อออเดอร์ลูกค้ากันมาจัดการหน่อยดิ ไหน
เอาเทเลยครับ ค่อยๆนะ คันนี้ไม่เอาหกแล้วนะ
ไหนออเดอร์ลูกค้า
กีจะตกน้ำนะ
ไก่อบฟางมีส่งนนท์ไหมคะ ไปรษณีย์วิ่งไม่ได้ค่ะ
นั่นแหละ แบบนั้นแหละ
เคอรี่มาบ่าย 2ค่ะ
ตั้งใจ
คิดว่าไม่ทันนะคะ <laughs> สงสัยต้องร่วมมือกันกับแก๊ปแล้วค่ะ เพราะว่าแก๊ปยังไม่เข้าบ้านเรา ลูกค้าโทรมาใช่ไหม ลูกค้าปะ
ตอนนี้เราได้
เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เกดจะเก็บฟางค่ะ เก็บฟางให้ดูนะคะ
น้ำแดงอะเทไปค่อยๆนะอย่าให้หก
ฝากอันนี้ด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ลูกค้ามึนแล้ว ลูกค้ามึนแล้ว
ตอนนี้เรา
เผอิญ อันนั้นคือฝากของกันคือฝาก Shopee คือฝั่ง
ต่อไปอันนี้บล็อกอะไรนะบี
โอ้ยอย่าซ้อนกันสิ
ใต้ท้องทะเลมาเอาทีละอัน
ย้ายล้นนะพอแค่นั้นแหละ
พอแล้วพอแล้ว
สองอันเลย
พอนะวะ
เพราะว่าทำให้ลูกค้าดู
พอนะวะพอ เรารู้จักกะด้วย เสร็จไม้ครับใต้ท้องทะเลลึกของเราก็เสร็จไปแล้วเราเหลือ2บล็อกแล้วอันนี้เป็นหมีอันนี้เป็นก็หมีเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยร้อน
เป็นรูปสัตว์ต่างๆนาวาก็เทบล็อกอเล็กกับแม่บี
ว่าไงคะ
มาช่วยกัน
ได้ปะลูก
ยังอยู่จ้า
เป็นเลทแล้ว แล้วมันจะพังไหม
จ้า
ไม่รู้ อะไรนะ
โอเคเห็นไหม
เราไม่น่าโหมเลยสีมันกำลังดีเลยอะ
จริงๆจริงๆน่ะ เราไปอยู่ข้างบนจะง่ายกว่านะ
หมดแล้วครับสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราแช่เย็น
แม่จ๋ากินน้ำแบบซี่
นี่ลูกนี่ลูก
ตอนนี้เอาออกมาให้หมดเลยโอ้โห เยอะแยะมากมายมากินกันเลยใครอยากกินสีไหนดึงได้เลยตามใจชอบ
ลองชิมซิรสชาติเป็นไง ลองชิมหนังเลย
อะไรลูก
เอาเลยเปลี่ยนใหม่เหรอ
ใช้ถ้วยละเอียดเลย
อืม แล้วมันก็จะยุบลงไปในเตาอีกอ่ะ
ไม่ให้ยุบไปมันก็ไม่เท่าไหร่
แล้วเราใช้ตัวที่สองไปแล้วนะปอน
ตัวนี้คง
ดูปอน หันไปดูปอนดิ ตัวนี้คงเอาไว้ก่อนค่ะ ทำกินโชว์ไม่ได้แล้วนะคะ แน่ใจนะ ปอน ความหวังของ ประเทศชาติอยู่ที่ปอนนะ
เอาน้ำใส่อีกไหมในนั้นน่ะ
ไม่ต้องแล้ว
ในปินโตอ่ะ
เป็นโตเลตไม่เป็นไร
ถ้าน้ำมันแห้งล่ะ
แห้งก็แห้งไปดิ
ปินโตนี่ใช่หรือเปล่า
ไม่เป็นไรจ้ะหนูพีชีพให้
มีชีพให้นะคะ
<coughs>
เดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการกันใหม่แล้วนะคะ ถ่ายเลยค่ะถ่ายค่ะ นี่ค่ะ
กล้องนี้รูปสวย
ตัวนี้เราน่าจะได้กินดีนะ
เฮ้ยตัวแรกมัน
ครูค่ะ
ตัวที่สองนักเรียน
แล้วตัวมันพอดีปี๊บมากเลย
นี่ค่ะ ไก่พอดี
เสร็จแล้ว
อ้าว แล้วเรายังไงต่อคะ เอาฟาง
ล้างมือก่อน
เอาฟางมาคะ
เอาครับ
วางใส่สุ่มไปเลยเหรอ
สุ่มเลย
สุ่มเท่านี้พอปะลูก
เยอะๆก็ได้
นี่คือการสุ่มฟางแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ตัวแรก ของเราค่ะ มีปัญหา อันนี้คือตัวที่สอง ฟางก็ค่อนข้างเปียกด้วยลูก
ใช่มันมีน้ำ
มันมีน้ำเข้ามาแล้วไง พี่ว่าปีนี้น้ำท่วมแน่ว่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เริ่ม ตัวที่สองนะคะ หลังจากตัวแรกล้มไม่เป็นท่าค่ะ ปอนอย่าไปกินสิลูก น้องจะกลับขึ้นข้างบนปะ เอาไก่ไปด้วยลูก
เอาไป
ทอดกรอบเลยลูก
เอาไก่ไปอาบน้ำค่ะ
ล้างแล้วทอดกรอบ <laughs>
อุ้ยเข้าไปไม่ได้
ไปเลย
ระหว่างตรงนี้ให้หลานสุ่มก่อนนะคะ จะได้ดูหลานด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่เก๋จะไปเก็บ อุ้ย พี่ เก๋จะไปเก็บฟางข้าวนะคะ ค่ะ จะไปเก็บฟางข้าวต่อค่ะ กลัวมากเลย
อย่า ตกใจว่ะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กลัวว่ะ กินหนีแล้วอ่ะกินไปกับป้าไหม กินไปไหม
จีไปอยู่ในบ้านอะไรลูกป่ะ
กินไปดูแพ้กัน ไปกับป้า
และในยามวิกฤตนะคะ หนูกีนซึ่งเป็นหลานรักก็ทิ้งเราค่ะ หลานรักเราก็ทิ้งเรานะคะ
น้อยมันจะมาเนี่ย
บ๊ายบายแม่กันก่อน บ๊ายบาย
กินแพะมันร้องยังไง โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเพราะอากาศร้อนไม่ใช่อะไรหรอก หนูแน่ใจนะ เราให้ป้าไปเอาใบตองป่ะ
ไม่ต้อง
เพราะว่าไอ้ที่จับมันดูใช้ไม่ได้นะ
จะตกอยู่แล้ว จะตกอยู่แล้ว
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะคะ ตอนนี้กำลังทำ ไก่อบฟางค่ะ การไฟฟ้าส่งแพ็คอะไรมาคะ
ยังค่าไฟปะ
การไฟฟ้าเพิ่งโทรไปว่าพังไห่มาค่ะ สวัสดี 229 ท่านนะคะ จากฝั่ง Lazada นะคะ แล้วก็ จากฝั่ง Shopee นะคะ พูดอะไร อย่าลืม ซื้อข้าวหอมผกาไว้ทานที่บ้านนะคะ กด จริงๆไม่ได้กดแชร์คูปอง กดแชร์คูปองก่อน อ้าว มาที่สินค้าโปรโมชั่น Add voucher นี่เลย นี่เลย ถ้าคนสนใจนะคะ มาหรือยังคูปองเรา ยังไม่มาค่ะ อ้อโชว์ไปแล้ว อย่าลืมกดรับคูปองนะคะ ฝั่ง Shopee ไม่ได้ทำคูปอง แต่ว่าซื้อสินค้า ในร้านมันจะเป็นส่วนลดพิเศษอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าShopee ให้ ส่วนลดพร้อมกันกับกระทรวงพาณิชย์นะคะ
5 บาท
เข้ามาหน่อย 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 เดี๋ยวเราจะทำไก่อบฟางนะคะ ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะ เราก็มีระบบโดรนค่ะ สามารถบินโดรนขึ้นได้รอบนะคะ เพื่อจะดูไก่อบฟางเราค่ะ
ไม่ไหวร้อน
อย่าถอยนะคะ อย่าถอยไปไกลค่ะ เดี๋ยวคนดูไม่ถึงนะคะ คุณกัญญาล้าน สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาใหม่นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาใหม่ค่ะ ค่ะ วันนี้ทำไก่อบฟางนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ <coughs> ได้ไหมลูก เดี๋ยวป้าไปเอามาอีก เขาจะต้องมีตัวที่สองด้วย
อยากที่บ้านเถอะ อืม
อาการ
อบแค่ตัวนี้แหละอีกตัวนู่นก็ไปย่างย่างค่ะ
กลัวใช่ไหมกลัว
เบนซ์
รถใครนี่ รถใครนี่ รถใครรถลูกค้าไง
รถเบนซ์
ฮะ
รถอาเบนซ์
อ๋อ เช็ดเหนื่อยแยะ อ่ะ ไหนดูดิ อย่าไอ้นี่สิ เอา คนดู ไปดีไปดีใจเย็นๆสิ เราก็กำลังใจเย็น
เอาตัวเดียวตัวนี้ไปให้เขา
อ่ะ ไม่ได้ต้องทำให้ครบ มีมันต้อง3ตัว เพิ่งจะ26 นาทีเอง เพิ่งจะ26 นาทีเอง เหลืออีกตัวหนึ่ง เราต้องทำทั้งหมด1 ชั่วโมง ให้คนดูได้ดู เริ่มแล้วนะคะ
ให้คนดูดูตอนเรา ฆ่าไก่สิ
ไม่มีอะไรหยิบอ่ะ
ก็บอกป้าบอกว่าป้าจะไปเด็ดใบกล้วย
ไปเรียกมารอ
แล้วนี่อะไรลูกในเนี้ย ไอ้ปอนลูก มีที่บ้านมีเป๊ปซี่มั้งปะ
ไม่รู้
เป๊ปซี่กับน้ำแข็ง โอ้ย แม่การ มานี่มา
ทำไม
ตามมาสิ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเด็ดใบกล้วยนะคะ เดินดีๆ มีลูกค้า เดี๋ยวลูกค้าเวียนหัว ไป เดี๋ยวเราจะมาเด็ดใบกล้วยนะคะ ของใครอ่ะ ไม่ใช่ของเราแต่เอาได้ใช่ปะ ไม่ใช่ของเรานะคะใบกล้วยแต่ว่า เราขอได้ใช่ปะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวจะเด็ดใบกล้วยนะคะ กินเลยกินเลย กินเลยค่ะ ไม่ของ ไม่หลายอย่าง ไม่พอเนาะ พอปะ ตามเลยค่ะ เรามันเกินสุดวิสัยไปแล้ว อันนี้คือต้องรอก่อนใช่ไหม
เปิดได้เลย
เดี๋ยวพี่ป้าใจไม่ดีจังเลยลูก
กลัวไม่ดีไงกลัวร่วงนะ
เราต้องเดี๋ยวป้าลิดอันนี้ไหมลูก หนูเอาอันนี้อบไหม เอาอบไหม อ้าวถาด อ๋อ ถาดแม่นงเอามาให้เลย
เอาอันนี้ออกเลย น้ำจงน้ำจิ้ม
เดี๋ยวสิ
มันจะร่วงอย่างนี้
เนี่ยเราอบนี้ได้ปะ
ก็ได้
เนี่ยจับนี้ก็ได้เนี่ย
เปิดขึ้นมาค่อยๆให้ตรงนะ
โอ้ยไม่เอาป้ากลัว
ถ้าจับข้างบนมันจะง่ายฝ่ามันจะคุมง่าย
นี่ไง
นี่ไม่ใช่ดิ มันเนี่ย
โอ้ยป้าทำได้ป้าทำได้
ตรงตรง ตรง
ว้าว
อ๋อ
แล้วเราจะเอายังไงกันต่อเลยเนี่ย
ก็อบไปก่อน
ยังใช้ไม่ได้ใช่ไหม
อย่าง
ผ่าดูไหมเอามีด
ข้างบนเราใส่ไฟเยอะไป
เจาะ ไง อ๋อ ตอนที่เราใส่
ใช่
วิน้ำจิ้มนะทำข้าวมันไก่ว่ะ น้ำข้างล่างอ่ะ แม่การลูกค้าฝั่ง Shopee ด้วยค่ะ แต่ร้อนมาก อย่าถือสาลูกค้าอย่าถือสาเรื่องไม่ใส่ถุงมือหรือว่าอะไรนะคะ เราไม่ได้กินไก่ ไอ้นี่นะคะ <laughs> ยังค่ะ
ยังไม่สุก
ต้องข้างๆใช่ไหม เออ
เรากรีดมันก่อน
หอมมาก ป้าอยากชิม หนังๆอ่ะ โอ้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  อือหือ
หยิบเลย
ทุกคน นี่ค่ะ หมักดีอ่ะ อยากเอาน้ำราดมันไปอีกได้ไหม เค็มๆดีจังนั่นนั่น นั่น น้ำที่เหลืออยากทำข้าวมันไก่มากเลยอ่ะ <laughs> การอร่อยอ่ะ เสียดายเนาะไม่ได้หุงข้าวเหนียว